สวัสดีครับ ได้มาพบกันอีกแล้วในวันเสาร์ในวันนี้ครับ เป็นไงคุณสบายดีไหมครับ ส่วนผมก็สบายดีทุกอย่างเลยแหละครับ มีความสุข สุขภาพกาย สุขภาพใจ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีทุกอย่างนะครับ วันนี้ผมอยากจะมาพูดกับคุณว่า คุณใช้สมองซีกซ้ายหรือซีกขวามากกว่ากัน ในแต่ละวันนะครับ ถ้าคุณคิดแบบตรรกะแบบเหตุผล แสดงว่าคุณใช้สมองซีกซ้ายของตัวเองมากกว่า แต่ถ้าคุณใช้แบบจินตนาการ หมายความว่าจินตนาการมองเห็นภาพในหัว มองเห็นภาพในจินตนาการในความคิดเนี่ย หรือการหยั่งรู้ นี่เขาเรียกว่าการใช้สมองซีกขวา มากกว่านะครับ เพราะถ้าคนเราใช้สมองซีกซ้ายก็คืออะไร จิตสำนึกใช่ไหม ใช้แบบตรรกะแบบเหตุผล จิตสำนึกมีพลังเท่าไหร่ จิตสำนึกของคุณเนี่ยนะ มีพลังอยู่แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มี มีพลังอยู่แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนจิตใต้สำนึกคือสมองซีกขวาของคุณนะนะ มีพลัง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้สมองซีกซ้ายแบบตรรกะอย่างเดียวนี่นะ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนี่นะ สองบวกสองเป็นสี่อย่างนี้ ถ้าคุณคิดแบบตรรกะแบบนี้ คุณทำงานอะไรคุณก็จะสำเร็จยาก เพราะคุณคิดแบบเหตุผลแบบตรรกะ แต่ถ้าคุณใช้แบบจินตนาการ เพราะไอน์สไตน์พูดว่าไง จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ใช่ไหม เพราะคุณจะใช้ความรู้อย่างเดียว ใช้ตรรกะอย่างเดียวนี่ มันมีพลังอยู่แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณใช้จินตนาการ ใช้การนึกภาพ การเห็นภาพในหัว มองอะไรเป็นภาพนี่ คุณจะสำเร็จตั้ง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะมีพลังมาก เป็นพลังจากจิตใต้สำนึก เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดแบบตรรกะนั้นก็แสดงว่าคนนั้นใช้สมองซีกซ้ายมาก ในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าสมองซีกซ้ายไม่ไม่ได้ใช้เลยเลย ใช้อยู่แต่ใช้น้อย ขอให้คุณใช้น้อย ใช้สมองซีกขวามากๆ แล้วคุณจะมองเห็นภาพอะไร ทะลุปรุโปร่ง คุณก็จะสำเร็จได้ทุกอย่าง คุณอยากสำเร็จในเรื่องไหน เพราะคุณมองเป็นภาพใช่ไหมล่ะ มองเป็นแบบจินตนาการ เห็นภาพในหัว คุณก็สำเร็จได้ง่าย เพราะฉะนั้น คุณอยากสำเร็จ แบบใช้ตรรกะ คุณก็มีความสำเร็จได้แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ในชีวิตของคุณนะ ถ้านั้น คุณจะเสียเวลาเสียโอกาสไป ในการใช้สมองซีกขวา ซึ่งเป็นจินตนาการ ซึ่งการเห็นภาพในหัว หรือการฉายหนังในหัว ของคุณนั่นแหละ มันมีพลังตั้ง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณใช้ตัวนี้มากๆ คุณอยากจะสำเร็จอะไรคุณก็สำเร็จได้ คุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยอะไรคุณก็มั่งคั่งร่ำรวยได้ คุณอยากจะอุดมสมบูรณ์อย่างไรคุณก็สำเร็จสำเร็จได้ เพราะคุณมองเป็นภาพนะ คุณไม่ได้มองเป็นแบบตรรกะใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณคิดให้ดีว่า ในแต่ละวันคุณจะใช้สมองซีกซ้ายหรือสมองซีกขวามากกว่ากัน ถ้าคุณใช้สมองซีกซ้ายคุณก็สำเร็จแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณ ใช้สมองซีกขวา มาร่วมด้วยคุณก็สำเร็จตั้ง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ คุณลองคิดดูนะครับ วันนี้ผมผมขอฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ